ข่าวล่าสุดบอกว่า Apple เนี่ยนะฮะได้สั่งหยุดพัฒนาเจ้าแว่น Vision Pro รุ่นราคาถูกลงแล้ว โดยที่จะเปลี่ยนไปเปิดตัวสินค้าใหม่เป็นแว่นตาอัจฉริยะที่เป็นเหมือนรูปทรงธรรมดาแบบนี้ครับ เปิดให้ทันในปี สองพันยี่สิบเจ็ด พี่หลามมี สาม ช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกดซับกดติดตามทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ เอาไปดูกันต่อ เอาจริงๆ
อื ม
โครงการอย่าง Apple Vision Pro เนี่ย
ครับ
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะ
มันอาจจะไม่ได้บูมมากเนาะ
เรียกว่าไม่บูมเลยดีกว่านะฮะ คือ Apple น่าน่าจะเข้าใจแล้วว่าทำอะไรออกมาเป็นแสนเนี่ยมันขายยาก
ครับ
มันเหมือน Apple Watch ที่แบบว่ามีเวอร์ชั่นอะไรโลหะอะไรพิเศษอะ
อ๋อ แอร์เมสอะไรใดๆครับ
อะไรของเขาอะที่มันแพงๆอะคือเรือนละสองแสนอะไรเงี้ย อันนั้นก็ขายไม่ค่อยดี
อืม
คือมันเศรษฐกิจแบบนี้มันขายไม่ได้หรอก
อันนี้เขา
โดยเฉพาะแว่น Vision Pro
ครับ
เป้สังเกตไหม ทุกวันนี้เรารู้อยู่แล้วนะว่าใครมีแว่น Vision Pro บ้าง
อืม
เราเคยเห็นเขาเหล่านั้นเอามาใส่ไหมตอนนี้
เอาเอาจริงก็ไม่ค่อยนะ
ไม่มีนะ คนที่ซื้อมาเนี่ยผมว่าตอนนี้นอนกล่อง
ไม่เห็น คือกลุ่มลูกค้าเขาน่าจะแบบเป็น niche market มากๆคือจะมีคนจำนวนน้อยมากๆที่ใส่แล้วอีกอย่างคือเวลาเราใส่ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยมันมันก็ดูไม่ค่อยเนาะ
ใช่ อืม มันยากไป มันยากไปนะฮะ
จริงพี่
แล้วก็มีข่าวมาก่อนหน้านี้คือบอกว่าแว่น Apple Vision Pro จะออกรุ่นราคาถูกลง
อ่าคุณมาร์คคูแมน
อ่ะถูกของ Apple เท่าไหร่ล่ะ ถ้าให้ผมตีนะ
จากแสนสองจะได้สักเท่าไหร่
เหลือสักห้าหมื่นนะ ห้าหกหมื่นบาท Apple ไม่ต้องออกก็ได้นะ ผมบอกเลยว่าก็ขายไม่ได้เยอะ
อืม
อาจจะมีคนซื้อบ้างนะ เป็นกระแสแฟชั่นอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะฮะ
ครับ
หรือว่าเป็นพวกร้านคงร้านค้า พวกบริการต่างๆ ซื้อไปใส่แว่น วี อาร์ ให้ลูกค้าแบบอีเวนต์สนุกๆเล่น
อ่าเป็นกิจกรรม painting โดย วีอาร์
เออ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทำเป็นเรื่องสนุกอ่ะ เป็นเรื่อง entertain สั้นๆอะไรเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ยพอได้ แต่ว่าขายไม่ดีไม่ mass แน่นอน
ครับ
นะฮะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเขาไม่ทำ Vision Pro ตัวละห้าหกหมื่น เขาจะไปทำอะไรครับคุณเป้
อ่าสิ่งที่เนื้อข่าวบอกครับคุณ Mark Gurman เนี่ยบอกว่าเขาจะหยุดพักการพัฒนา Vision Pro ใช่ไหมพี่แล้วไปพัฒนาแว่นตา
อืม
เอ ไอ แทน
เฮ้ย แบบนี้เหรอ
เออแว่นตาเอ
แบบนี้เลยเหรอ
ไอ
ใส่เข้าไป ใช่ไหม แล้วมีเอ
ครับ
ไอ อยู่ในนี้
มี เอ ไอ ในนี้
ซึ่ง เอ ไอ อยู่ในนี้คืออะไร Apple Intelligence
Apple Intelligence ทำไมแล้วคุณอย่างนี้อย่างนั้นดิ
ก็ไม่มีอะไรให้ใช้เลยเนี่ย
ใจ ใจคอไม่ดีเลย
เนี่ยมองมองไปแล้วแบบ ต้องทำอะไรสั่งอะไรได้มั่งวะ
อืม ตอนนี้เขายังเป็นข่าวกันอยู่นะแบบจะอะไรนะผู้บริโภคจะฟ้องว่าอะไรนะ
<laughs>
Apple Intelligence มาช้าแต่ฝั่ง Tim Cook ก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยการที่ Apple Intelligence ของเราเปิดตัวเลื่อนเปิดตัวออกไปเนี่ย
เออ
มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาฟ้องเราได้นะ
เออ
เออ
จริงๆมันฟ้องได้เหรอ
ไม่รู้อะในแง่กฎหมายเลยพี่
อ่ะถ้าผมเป็นเป็นบริษัทผมบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีอันนี้ออกมา
ครับ อืม
แล้วเราไม่ออก ก็เรื่องของเราไหม
ก็
เพราะเราตอนเราขาย iPhone ให้คุณไปเนี่ย เราไม่ได้บอกนะว่าในเนี้ยมันรวมค่า Apple Intelligence ด้วย ถ้าคุณไม่ได้อะคุณค่อยมาเรียกร้อง
ก็ก็ถูก ก็ถูกใช่
ถูกไหม เออ มันเหมือนให้ใช้ฟรีนะ Apple Intelligence เนี่ย
ถูกถูกเลย
เพราะฉะนั้นไม่น่าฟ้องได้นะ
อืมแต่มันมีกลุ่มรวมตัวไปฟ้องไง
โอ้โหแต่ฝรั่งมันมันอย่างนี้แหละฝรั่งมันคือแบบอยากฟ้องก็ฟ้องอ่ะ
ครับ
มันไม่แคร์
เนาะ
นะฮะ อ่ะ
ครับซึ่งไอ้แว่นตา เอ ไอ หรือพวก Smart Glasses อะไรพวกเนี้ย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องใหม่พี่
ก็มีกันเยอะแยะ Facebook ก็มีตอนนี้หลาย
มีกันมาเยอะแยะ
ๆ เจ้าก็ทำอยู่
อ่าของ ของ Ray-Ban ใช่ไหม Meta อะไรเงี้ยที่มีกล้องอยู่ข้างหน้า
ส่วนใหญ่มันทำอะไรมากไม่ได้อะคือพอมีกล้องก็จะกลายเป็นไอ้ Google Glass สมัยก่อน
ครับ
Google Glass เนี่ยตายเพราะมีกล้อง
อ้าว
เพราะกล้องพอทันทีที่คุณมีกล้องนะ คุณไปรบกวน privacy ของคนอื่นแล้ว
ของคนอื่น
ซึ่ง Apple อ่ะถ้าจะทำเรื่องนี้ Apple ต้องระวัง เพราะ Apple เป็นคนที่คุยเรื่อง privacy มากกว่าคนอื่นเลย
มากที่สุด <laughs> ครับ
ถูกไหม
ถูกพี่
Apple นี่บอกโอ้ยเราไม่ยุ่งกับข้อมูลส่วนตัวลูกค้าเลย เปิดแว่นมาก็ส่องหน้าคนอื่น ก็บันทึกภาพคนอื่นแล้วอ่ะ
อ๋อ
Google Glass ยังต้องพับอ่ะ ใช่ไหมฮะไอ้กล้องอื่นๆ
ครับ
ทุกวันนี้ไอ้แว่นอื่นๆ ที่เล่นกันอยู่ทุกวันนี้
อืม
ก็เล่นกันแบบติ๋มๆ คือแบบไม่ไม่กระตกกระตาก
อ่าส่วนใหญ่ก็คือผมที่ผมเห็นนะก็คือสาวๆ
ครับ
เอาใส่แว่นใช่ไหมแล้วก็เอามือถือไปแปะหน้ากระจกแล้วก็อัดตัวเองเต้นหน้ากระจก
อืม นั่นไง
feel ประมาณนั้น
อ่า อารมณ์นั้น
จะไม่ค่อยมีแบบไปถ่ายคนอื่นเท่าไหร่
ใช่ นะฮะ
ครับ
แล้วทีนี้เขาบอกจะไปอะไรไปทรงนี้จะคล้ายๆกับแว่นตา Ray-Ban ที่เมที่แอป Facebook หรือ Meta เขาไปทำร่วมกัน
อ่าตัวนี้แหละพี่
อ่า
ตัวที่หมายถึงนี่แหละก็คือมีกล้องแล้วก็มีลำโพงใช่ไหม
อ่า
อ่าปัก feeling ประมาณนั้น
<laughs> ซึ่งถ้าอยากฟังเพลงนะ ใส่หูฟัง นะฮะ
<laughs> จริงครับ
ถ้าอยากดู ถ้าอยากดูอะไรก็ไปใส่แว่นที่มันเป็นจอเลยดีกว่า
ก็จริง
เออจริง ๆ เขาไปทำแบบพวก Xreal อะไรเงี้ย น่าจะดีกว่า
เนาะคือโปรเจกต์
Apple น่าจะมาทรงนั้น
โปรเจกต์จากมือถือเราเข้าไปในแว่นก็ก็พอแล้วอะ
เออ
ก็ไม่ต้องอะไรขนาดที่ว่าแบบล้ำอะไรขนาดนั้น อืม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ระดับ Apple แล้วเขาไม่ได้
มันต้องล้ำไงมันต้องล้ำไง
นะฮะ
อืม
อ่ะเขาบอกว่าตอนนี้ มีแผนพัฒนาอย่างน้อย สอง รุ่น รุ่นหนึ่งจะใช้ codename เอ็นห้าสิบ
เอ็น ห้าสิบ
เชื่อมต่อกับ iPhone โดยที่ไม่มีจอแสดงภาพ ไม่แสดงแล้วฟังเสียงอย่างเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ ก็น่าจะเชื่อมต่อบลูทูธฟังเสียงอย่างเดียวเลย
ฟังดูเหนื่อยๆนะ
คิดว่า
ฟังดูเหนื่อยๆ
อืมหรือมันมันจะมีแบบโปรเจกต์ กราฟิกไอ จี ยู ไอ อ่ะ Graphic User Interface อะไรขึ้นมาบน
เออาร์เป็นแว่นเอ
บนแว่นอะไรแบบนี้ไหมอ่าแว่น
อาร์
เอ อาร์ อย่างเงี้ย
ก็คล้ายๆกัน
เป็นไปได้ไหม
ก็คล้ายๆกัน คือถ้ามีจอแสดงขึ้นมาก็เป็น เอ อาร์ เหมือนกัน
ก็ดู
หลักการเดียวกัน
ก็ดูยังไม่ได้ว้าว
<coughs> อ่ะ รอดูแล้วกัน แต่ที่แน่ๆ Vision Pro ตัวถูกไม่ต้องออกอ่ะ ออกก็ขายไม่ได้
นี่ไงเขาข่าวนี้ก็นี่เขาบอกว่าหยุดแล้วไง
ก็ไม่ต้องออกแล้วดีแล้วดีแล้ว
เออดีแล้ว
ถูกแล้ว ทำถูกแล้ว
เอาทรัพยากรและทีมงานมาเร่งพัฒนาแว่นตา เอ ไอ
ถูกถ้า
ครับ
ถ้า อันนี้คือไม่ได้เอาใจเขานะ แต่คือเป็นห่วงเขา ถ้าเขาทำอะไร โปรเจกต์ล่มขาดทุนบ่อยๆ
ครับ
เดี๋ยว iPhone แพงมันจะเดือดร้อนเรา
โอ้ย